สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะคะ มื้อนี้ป้าตุ๊บพามาเบิ่งถอนกล้าแบบโบราณนะคะ ดำกล้าให้เบิ่งนะคะเด้อ ถอนกล้านะคะ โบราณเมื่อก่อนก็สิเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ อันนี้คือนาปรังนะคะ พี่น้อง อันนาปรังค่ะ เฮ็ดนาปรังนะคะ อันนี้ถอนกล้านะคะ ถอนกล้า จะไปดำนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็คือนาปรังค่ะ เป็นเมื่อแต่ก่อนก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นส่วนมากสิดำนะคะเนาะ เป็นสมัยนี้ เดี๋ยวนี้บางคนเขาก็หว่านนะคะ ทั้งนาปรังนาปี บางคนก็หว่านค่ะ บางคนเขาก็หว่านกล้าแล้วก็ถอนแบบนี้ล่ะค่ะ หว่านกล้าแล้วก็ไปดำเอานะคะ แต่บางคนเขาก็หว่านนะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะ บางคนเขาก็มีรถนะคะเนาะ สมัยเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มมีรถกันนะคะ มีรถดำนานะคะ แต่อยู่บ้านป้าก็สิ ส่วนมากก็สิหว่าน หรือไม่ก็สิหว่านกล้าแบบนี้ แล้วก็สิไปเอาดำเอานะคะ แต่ส่วนหลายสิหว่านทีเดียวเลยค่ะ เพราะประหยัดเวลา แต่ข้าวก็สิได้บ่คือดำนะคะ ดำนี่ก็สิได้หลายกว่านะคะ ค่ะ ชีวิตเฮาก็ต้องดิ้นรนกันไปนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็คือหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินเนาะค่ะเนาะ ต้องสู้กันไปนะคะ ข้าวก็บ่มีราคาแล้วค่ะ หลายปีแล้วค่ะ หลายปีแล้วบ่มีราคาเลย จั่งใดป้าตุ๊บก็ป้าตุ๊บแชนแนลนะคะ ฝากช่องน้อยๆ ของป้าตุ๊บด้วยเด้อค่ะ เด้อพี่น้อง ก็ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องป้าตุ๊บด้วยดีเสมอมานะคะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าตุ๊บนำนะคะพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขออภัย คันป้าตุ๊บไปหาช้าก็ขอโทษนะคะ ก็ขออภัยนะคะ ก็สิกลับไปหาทุกคนล่ะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ นะคะ สวัสดีค่ะ เอาหุ้มกันค่ะ